สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมนำ เหรียญ ปั๊มหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดหน้าโบราณ เท่าที่ไปหาข้อมูลนะครับ คือหลวงพ่อทวดหน้าโบราณ พิมพ์ตื้นนะครับเขาเรียกพิมพ์ตื้นพิมพ์นี้ เนื้อจะไม่ออกสี ทองเหลืองหรือทองแดงนะครับ มันจะออกคล้ายสำริดนะครับ เนื้อ แล้วก็ จะมียกขอบขึ้นนะครับ ยกขอบขึ้น ด้านในจะต่ำกว่านะครับ ด้านในต่ำเป็นแอ่งไว้นะครับ ยกขอบ แล้วก็ เหมือนกับ มีชั้นด้านหลังใช่ไหมมีขอบขึ้นมาด้านหลังอีกนะครับลักษณะนี้เราจะปิ้นนิดๆแล้วด้านบน เนี่ยมีขอบด้านหลังนะครับขอบซ้อนขึ้นมาด้านหลัง เสร็จแล้วมาดูที่ ใบหน้าครับใบหน้าเนี่ยตรงหางตาเนี่ยจะมีเหมือนเนื้อเกินนะครับ ขีด หางตาด้านฝ่าพระมีขีดนะครับ ด้านซ้ายด้านฝ่ามือนะครับ โทษทีด้านฝ่ามือของลูกตาเนี่ยมันมีขีดแล้วมันก็เป็นร่องไว้นะครับ เสร็จแล้วหูด้าน ซ้ายมีเนื้อเกินด้านในนะครับ หูซ้ายมีเนื้อเกินด้านใน องค์นี้รู้สึกว่า จมูกจะไม่ค่อยโด่งนะครับจมูกไม่โด่งแล้วก็ปาก ก็จะมีรอยเชื่อมนะมันมีเนื้อเชื่อมที่ปากด้านซ้าย ไปทางด้านซ้ายหน่อยๆนะครับ มีไหปลาร้ามีไหปลาร้าขึ้นมาเป็น เด่นชัด มือจะลักษณะเหมือนคีบ มือซ้ายของพระเนี่ยเหมือนจะคีบมือฝาไว้นะครับ ลักษณะเหมือน การวางมือซ้อนนะครับ แล้วก็ หัวนิ้วมือ จะไม่ชนกัน จะเป็นร่องเว้นไว้หน่อยนะ ที่ หัวเข่าซ้ายจะมีเม็ดไข่ปลา1เม็ดนะครับ แล้วมันก็จะมี เส้นเหมือนกับเส้นออกไปทางด้านข้างนะครับมีเส้นออกมา เหมือนกับแรงกระแทกปั๊มแล้วก็ด้านเนี้ยตรงนี้ครับมันมีเส้นเชื่อม เส้นเล็กๆนะครับ2เส้นเส้นเนี่ยโค้งไม่ตรงนะครับอันนี้ด้านบนก็จะ เฉียงขึ้นนะครับด้านบนนะมี1เส้น ด้านล่างก็จะโค้ง เห็นชัดนะครับไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็เข่าฝา ก็จะมีเม็ดไข่ปลานะครับเม็ดไข่ปลา ลักษณะของกลีบบัวก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เขาเรียกพิมพ์ตื้นนะครับ พิมพ์นี้ พิมพ์ตื้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนพิมพ์ลึกนะครับ พิมพ์ลึกตัวหนังสือก็เขาเรียกมันไม้ตะคูจะ ไม้มะคูกับไม้มะลายมันจะออกโค้ง แล้วก็ยันตัวบนเนี่ยมันจะโค้งไปด้วย มันก็จะเป็น แต่ถ้าพิมพ์ตื้นเนี่ย มันตัวหนังสือมันจะมาอีกอย่างครับ นี่ส่วนด้านหน้า